อ่ะมันเห็นอยู่นี่ไง ใช่ไหมตรงมือเนี่ยเห็นไหม
ใช่ แล้วก็ปิดไปดูแล้วก็
นั่งเฉยๆ
อันนี้ดูนี่อันนั้น
สวัสดีค่ะ พบกับกินเที่ยวเพลินจ้าวันนี้แม่มานั่งคุยด้วย คือว่าแม่จะถามทุกคนว่ามุมนี้ดีไหม แม่จะเปลี่ยนที่อัดวิดีโอ ทุกคนว่าดีไหมคะ แม่จะเอามุมนี้เป็นที่อัดวิดีโอของเรา อัดวิดีโอช่องของเรา ทุกคนว่าโอเคไหม มานั่งคุยกัน เนี่ย มุมนี้เลยว่าไหมดีไหมทุกคน เจริญหูเจริญตาหน่อยเนาะ แม่ก็ต้องแบบว่าต้องปรับปรุงช่องตัวเองมั่งนิดนึง เพราะว่าปีกว่าแล้วมั้งปีกว่าแล้วเนาะ แล้วก็ แล้วก็ขอบคุณสวยๆงามๆค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณผู้ติดตามก่อน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ติดตาม ห้าร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่คนนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบสามหรือเก้าสิบสี่คนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามครอบครัวเรานะคะ คือเริ่มจาก อ่า คลิปหน้าแม่จะอัดวิดีโอตรงนี้แล้วนะคะทุกคน ก็คือจะทำอะไรอะไรตรงนี้แล้ว เพราะว่าเริ่มพัฒนาช่องก่อน <laughs> เพราะว่าแม่ไปเห็นช่องคนอื่นเขาแบบ ไอมีแบบ background อะไรที่มันแบบโอเคใช่ไหมแม่ก็เลยอ่ะงั้นแม่จะลองอัดกินตรงหลังโซฟานี้ก็แล้วกันเนาะ ให้ให้ให้ background เป็นเป็นหลังโซฟาให้เป็นโซฟาเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนว่าไงคะ โอเคไหม <laughs> แม่ก็เลยโอเคอยากจะแบบงั้นต่อไปแม่จะอัดคลิปกันมุมนี้นะคะ จะเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงช่องนิดนึง ปรับปรุงไอ้ตรงที่เราอัดวิดีโอนิดนึง แต่แม่ไม่รู้ว่ามันก็มันก็จะดีกว่าเดิมเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันก็เห็นก็สวยงามดี ดีกว่านั่งกินปกติที่แม่อัดอ่ะ อันเก่าอ่ะ แม่อัดที่โต๊ะกินข้าว เรื่องเรื่องแม่เลย เอ๊ะ คิดไปคิดมา ไปเห็นคลิปของคนอื่นเขาก็เอออะไรเงี้ย งั้นเราก็ต้องมาปรับปรุงช่องของตัวเองบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก แม่ก็อยากจะขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ติดตาม ทั้งหมดเลย ห้าร้อยเก้าสิบสามหรือเก้าสิบสี่คนเนี่ยค่ะ แม่ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะประมาณเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่คนอ่ะ เก้าสิบสี่คนนะคะ ขอบคุณมากๆจ้าที่ติดตามครอบครัวแม่นะคะ เป็นช่องแม่ก็จะเป็นครอบครัวแบบเป็นช่องบ้านๆนะคะ ทุกคนไม่ได้หวือหวาไม่ได้นั่นคือก็คือใช้ชีวิตธรรมดาค่ะ ใช้ชีวิตธรรมดาของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะคนก็ไม่ได้ว่าหวื อหวาอะไรมากมาย ก็ อุ้ยพี่น้ำตู้เย็นมัน ใช่ป่ะล้นป่ะ
น่าจะใช่
เออโอเค งั้นแม่แวะมาทักทายมาบอกกล่าวกันก่อนว่าเดี๋ยว <laughs> พอเห็นคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวตกใจแม่คือแม่แม่จะอยากบอกว่าแม่จะเปลี่ยนเปลี่ยน background ข้างหลังเวลาอัดทำอะไรเงี้ยอัดวิดีโออะไรเงี้ยค่ะก็จะอัดตรงนี้นะคะแล้วคนอาจจะเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขนิดนึงก็คือให้อัดกันตรงเนี้ยเนาะทุกคนเนาะ มันก็จะดูดีสบายตาขึ้นเนาะทุกคน โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ แวะมาทักทาย แวะมาขอบคุณนะคะผู้ติดตามทั้งห้าร้อยเก้าสิบสี่คนนะคะ ขอบคุณสวย ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปเร็ว ไปสิ ไปกดให้หน่อย <laughs> อ่ะกดเองก็ได้ โอเค